สรุปผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนดอนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ โรงเรียนดอนทองวิทยา บนเนื้อที่ 40 ไร่ 44 ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 268 คน โดยการบริหารงานของดร.สุวัฒน์ สัตย์ซื่อ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยาคนปัจจุบัน นายจิรศักดิ์ จันทร รองผู้อำนวยการโรงเรียนดอนทองวิทยา พร้อมทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ลูกจ้างและคนงานจำนวน 2 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล สถานศึกษามีความปลอดภัย ดำรงตนโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษาจากสภาพสังคมในปัจจุบันด้วยการสื่อสารเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชุมชน โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมความเป็นอยู่ ซึ่งผู้ปกครองต้องโยกย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำงานในเมือง ปล่อยให้ลูกหลานอาศัยอยู่กับผู้สูงอายุตามลำพัง ซึ่งไม่อาจตามโลกยุคเทคโนโลยีปัจจุบันให้ทันได้ ส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาต่อตัวนักเรียน ด้านพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ มีกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ผลจากสถานการณ์ยาเสพติดที่แพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง คือเรื่องของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา ยาบ้า มีกลุ่มเยาวชนนักเรียนผู้เกี่ยวข้องรายใหม่ยังคงมีสัดส่วนที่สูงขึ้นในกลุ่มผู้เสพ พบได้ทั้งภายในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา การแพร่ระบาดได้อาศัยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสาร เป็นช่องทางค้าขายยาเสพติดผ่านสื่อออนไลน์ รวมทั้งแหล่งอบายมุขในสื่อออนไลน์ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ยากที่จะป้องกัน ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกันจำนวน 4 ตัวบ่งชี้ประกอบด้วย 1. การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยนักเรียนทุกห้องเรียนมีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวอย่างเป็นรูปธรรม 2. ได้รับการนิเทศติดตามการประเมิน และมอบรางวัลสร้างขวัญกำลังใจ ให้กับห้องเรียนที่มีผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวเป็นแบบอย่างได้ 3. โรงเรียนดอนทองวิทยา ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตาม 7 มาตรการ และได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์ในระดับเงิน 4. มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ที่หลากหลาย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้แก่ กิจกรรมทางด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านกีฬา และด้านการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพ มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหาจำนวน 3 ตัวบ่งชี้ประกอบด้วย 1. โรงเรียนดอนทองวิทยา มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยการประชุมผู้ปกครอง และการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% 2. มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มนักเรียน โดยผลจากการคัดกรองนักเรียนปัจจุบัน ยังพบว่ามีกลุ่มนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ในเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขซึ่งต้องทำการติดตามแก้ไขอย่างใกล้ชิด 3. มีการรายงานการสำรวจเข้าสู่ระบบตามมาตรการอย่างครบถ้วน มาตรการที่ 3 ด้านการรักษาจำนวน 2 ตัวบ่งชี้ 1. โรงเรียนดอนทองวิทยา มีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนทอง 2. จัดให้มีคลินิกเสมารักษ์เป็นหน่วยงานภายในโรงเรียนและงานกิจการนักเรียน เพื่อเป็นศูนย์กลางการดูแลแก้ไขปัญหา โดยการดำเนินกิจกรรมได้แก่ ด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัย การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยกิจกรรม ศิลปะ ดนตรี กีฬา การส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม ร่วมกับการดำเนินโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ การส่งเสริมด้านสังคม ขับเคลื่อนโดยกิจกรรมสภานักเรียนตามแนวทางวิถีประชาธิปไตย การฝึกอาชีพร่วมกับกิจกรรมชุมนุม พัฒนาทักษะอาชีพด้วยวิถีพอเพียง การจัดตั้งชมรม To be Number One โรงเรียนดอนทองวิทยาเป็นต้น มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวังจำนวน 2 ตัวบ่งชี้ 1. โรงเรียนดอนทองวิทยามีตู้เสมารักษ์ รับเรื่องราวปัญหายาเสพติดและอบายมุขรวมทั้งการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้น 2. การดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยสภานักเรียนเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนดำเนินการ มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการจำนวน 5 ตัวบ่งชี้ 1. โรงเรียนดอนทองวิทยา มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยประกาศให้บุคลากรและนักเรียนทุกคนรับทราบอย่างชัดเจน 2. มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข1แห่ง 3. มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงและความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ ผู้ปกครองนักเรียนทุกระดับชั้น หน่วยงานทางทหาร หน่วยงานทางตำรวจในชุมชน กำนันตำบลดอนทอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนทอง ตัวแทนของโรงเรียนในเขตบริการและพื้นที่ใกล้เคียง และเครือข่ายศิษย์เก่าเป็นต้น 4. มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น การจัดประชุมผู้ปกครอง การจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ การส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญทางสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การจัดกิจกรรมโอเพ่นเฮาส์เปิดโลกวิชาการเป็นต้น 5. ทุกกิจกรรมและการดำเนินงาน มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณะผ่านสื่อต่างๆของโรงเรียน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนดอนทองวิทยาส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกห้องเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและดำเนินงานห้องเรียนสีขาว 100% โดยมีครูที่ปรึกษา ร่วมกำกับติดตามดูแลและให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด และทุกห้องเรียนมีการดำเนินโครงงานที่เหมาะสมตามความต้องการและความพร้อมของห้องเรียน โรงเรียนมีผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 รางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับเงิน การจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านศิลปะดนตรีกีฬา ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเดี่ยวเครื่องดนตรีไทย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันศิลปะภาพประติด งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 เป็นต้น นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนดอนทองวิทยา ได้สร้างสรรค์นวัตกรรมชื่อว่าผลงาน กิจกรรมชุมนุมพัฒนาทักษะอาชีพด้วยวิถีพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติดและอบายมุข โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข 2. เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ให้ใช้เวลาว่างอย่างเกิดประโยชน์เห็นคุณค่าในตนเอง จนสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองได้ 3. เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ และแนวทางการประกอบอาชีพสุจริตในอนาคต 4. เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5. เพื่อให้โรงเรียนดอนทองวิทยา เป็นแหล่งเรียนรู้การพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับผู้สนใจ โดยการดำเนินงานประกอบด้วยฐานการเรียนรู้จำนวน 8 ฐาน ได้แก่ ฐานที่ 1 การเพาะชำกล้าไม้ ฐานที่ 2 DIY ของเหลือใช้ในโรงเรียน ฐานที่ 3 ปุ๋ยหมักชีวภาพ ฐานที่ 4 รากไม้ประดิษฐ์ ฐานที่ 5 จักสานวัสดุเหลือใช้ ฐานที่ 6 การถนอมอาหาร ฐานที่ 7 การเพาะเลี้ยงปลา และฐานที่ 8 การทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ 1. การดำเนินงานมีความสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านที่ 3 การมีอาชีพ มีงานทำ โดยได้บูรณาการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้อย่างเหมาะสม 2. นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับตนเองและครอบครัว และขยายผลสู่ชุมชนได้ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเด่น การประกวด Best Practice การสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาด้านที่ 3 มีงานทำมีอาชีพ ประจำปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ การดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนดอนทองวิทยาด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย และความร่วมมืออย่างแข็งขันของบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จึงเป็นการช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ได้มีความรู้ความเข้าใจ มีความตระหนักและรู้เท่าทัน เพื่อเป็นการป้องกันตนเอง ป้องกันครอบครัวจากปัญหายาเสพติดและอบายมุขและเป็นแบบอย่างที่ดี สามารถเผยแพร่ความรู้สู่การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขของชุมชนและของสังคม ซึ่งนับวันจะมีความรุนแรงและซับซ้อนมากขึ้น ให้เกิดความปลอดภัยได้ ซึ่งเกิดจากความเอาใจใส่ ความร่วมมืออย่างเข้มแข็งจากบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างดียิ่งตลอดการดำเนินโครงการ และจะร่วมกันพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป